ทีนี้เราก็มาทำการวัดตำแหน่งจะทำการ CPR ใช้ มาข้างที่ไม่ถนัด หนูไม่ถนัดด้านไหน ข้างซ้ายใช่ไหมใช้นิ้วชี้ วัดตำแหน่งลงมา โอเควัดล่างลงมาแล้วก็วัดจุดตัดของราวนม นี่จุดตัดของราวนม กึ่งกลางของจุดตัดชี้ไว้ แล้วใช้ส้นมือด้านขวา
มือข้างที่ถนัด
ส้นมือด้านขวาข้างที่ถนัด กดไว้ก่อนส้นมือนะใช้ส้นมือนะแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้า ทางขาออกนิดนึง ทางขาลูกทางขาโน้มตัวมันหน้าปล่อยได้แล้ว นี่นะ ครับดูนะครับดูนะดูนะตั้งใจนะครับประสานมือประสานมือลูกประสานมือ
กางมือออก
ประสานมือประสานมือแบบนี้โอเคโน้มตัวมาด้านหน้าทางขาออกนิดนึง
แขนตึงแขนตึงหลังตรง
ทำให้แขนตึง
หลังตรงใช้สะโพก
หลังตรงดู เราจะทำการช่วยเหลือนะอย่าทำเป็นเล่นนะครับในการช่วยเหลือจริงๆนะ
ตาดู ตาดู เวลาเกิดเหตุการณ์จริงจะได้ช่วยได้
ถ้าเกิดเหตุจริงๆนะเราไม่ตลกนะครับเราไม่ขำนะ เราต้องจริงจังในการ ช่วยเหลือนะครับ ทีนี้ทำการกดนะครับกดให้ลึก 5-6 เซนนะกด ไม่กระแทกไม่กระแทก
ไม่กระแทก
1เราไม่กระแทก 2แขนศอกอย่ายกขึ้นหรือ
อย่างงออย่างงอ
ข้อมือหรืออย่างงอนะครับอาจทำให้ ที่เราไปช่วยเหลือน่ะ กระดูกซี่โครงอาจจะหัก แตกได้แทนที่เราจะไปช่วยเหลือเรากลับไปฆ่าเขา นะครับต้อง CPR ให้ถูกวิธีนะครับโอเคเราวัดตำแหน่งถูกต้องแล้วทำการกด30 ครั้ง
โน้มตัวมาข้างหน้าโน้มตัวมาอีก
ลงตัวนั้นนะกดลึกกว่านี้
ศอกไม่งอลูกศอกไม่งอแขนตึงครับแขนตึง
เร็วกว่านี้ ดีดีดีอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องโยกศีรษะโยกที่เอวพอ
ดีไม่ต้องโยกศีรษะดู นับด้วยครับนับด้วย
ใช้แรงจากหัวไหล่ ตรง
เจ้าหน้าที่ หรือเข้าใจคนมาจะให้ฝึก มาถึงใครทำครับอันนี้ ติดตรงไหน กดหัวนม นี่ อันนี้ ด้านขวา นี่พอติดปุ๊บ เราจะทำการช็อตนะครับทำการ เปิดเครื่องครับช็อตในการกระตุ้นหัวใจนะครับหนึ่งที่บอกคำสั่งก็คือ คนที่มาแตะแล้วบอกว่า
ปลอดภัย
นะ จานถอย
ตื่น
จานถอย คุณถอย
ไม่ตื่นไม่ตื่นครับ
เสียงดังเสียงดังเลย
ช่วยนะครับช่วยนะครับมีคนเป็นลมครับ
เชิญ
ช่วยโทร11669ด้วยครับ พร้อมกับ เครื่อง พร้อมกับ
พ่อ
พร้อมกับเครื่อง AED.
เยี่ยมมาก
ทำCPR ต่อเลยครับ
ต่อไปก็คำชีพจรก่อน
เพื่อนคนนี้เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้คำชีพจรเราก็ต้องดูว่าเขาขยับมีไอมีจามมีหายใจไหม
วัดก่อนว่าตอนนี้
ครับถ้านอนแน่นิ่งก็คำชีพจรชีพจรประมาณนี้ เราสองนิ้วแบบเนาะ ทำประมาณ1 2 3 4 5 10 วิประมาณ10 วิไม่ใช่